โอ้ยกำลังตั้งวิดีโอพอดีใครมา สวัสดีค่ะเปิดไฟหน่อยดีมืดจังเลยยาดามาตรงนี้ กำลังจะคุยวิดีโอเลย มาถึงพอดี ถอดสิคะ ไอแคกๆเลยเนี่ยวันนี้ไม่ไปหาหมอวันนี้ไปโรงพยาบาลไปโรงเรียนนะ
Ja.
อือฮะ ไหนฝรั่งน้อยสวัสดีครับ มาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้ว ถอดก่อนถอดชุดก่อนคุณโอ้โหเดี๋ยวมาแบ่งความไข้ให้ กันนะเนี่ย
Mama, mogen we dit al open doen?
ย่าพรุ่งนี้เริ่มต้นได้เลย
Mag dat?
มาย่าพรุ่งนี้วันที่อะไร
30 december.
วันที่ 1นะคะไหนของยาดาอยู่ไหน
November. Maar morgen is het 1 december.
ยาดาต้องเอาไปบ้านด้วย ไหม
Mogen we dat open doen?
นกนี่ เลย
Maar morgen is 1 december.
ย่าไหนยาดามาดูดิ
Gaat we doen. 1, 2.
มานี่ยาดาต้อง เอาไปบ้านด้วยลูก
Ja, wat dan? Eerst beurt van je daar.
อย่าเพิ่ง เปิด
Nee, de plastic.
ยาดาต้องเอาไปบ้านด้วยเปิดทุกวันเปิดแล้วก็เอามาให้ยายดูด้วยนะห้ามลัดนะ เปิดทีละวันนะ <laughs> จะเชื่อได้ไหมเนี่ยจะยอมเปิดทีละวันไหมเนี่ยไอ้สองคนเนี่ย
Nee, nog niet één open doen.
ถ้า รอไม่ได้อ่ะ
ห้ามให้รู้จักรอ
Ik ga het doen hoor.
เบอร์โลสสัญญา
Nee.
อันนี้ไม่ต้องเอาไปงั้นนะมาแล้วค่อยเปิด <laughs> ลุ้นดิเขาบอกให้เปิดวันที่1 2 3เนี่ยเห็นไหมจนถึงวันที่เท่าไหร่
Ja.
โอเคมาถึงแล้วอะไร
Cepetan, 1, 2, 3,
อันนี้
1, 2, 2.
ต้องรอพรุ่งนี้ลูก หัด ฝึกตัวเอง
Doe die open?
ห้ามใจร้อน
Nee, ik kan dat niet open doen.
เอาไว้เปิดพรุ่งนี้โอเคได้ได้ กินเจอ
Nee, ja, te laat, ik kan het open doen.
มาถึงบ้านแล้วพี่น้องขาหาอะไรกินก่อนนะ
Te laat, maar ik doe dat open.
โน